สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนเนาะ ผู้ติดตาม ผู้รอคอยฮานอยปู่ขุนมื้อวันที่ 7 มื้อนี้ คุ้มค่าที่รอคอยเนาะพี่น้องเนาะ แตกสี่นอยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดรวยก็ส่งเสียงมาเด้อ คอมเมนต์มาเด้อ ให้เห็นเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็สิร่ำรวยกันทุกคนแหละเนาะ สมการเสียเวลาที่รอคอยทุกมื้อทุกมื้อ เมื่อวานก็ได้สี่ เข้าสี่นอย มื้อนี้ก็เข้าสี่พี่น้อง มีตัวเจาะนำ แต่ว่าแตกตัวเจาะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แตกตัวรูด รูดติด เจาะติด ยังว่าปู่ว่าให้เข้าตัวเจาะนำ สิได้หลาย <coughs> ได้หลายอย่างเนาะ ตัวเจาะก็บ่หลายตัว เจาะนิดๆน้อยๆไป แต่ว่าให้ยืนไว้เด้อ ตัวรูด ตัวรูดให้ยืนยันไว้ ให้ยืนยัดให้ตลอดตัวรูด มื้อนี้วันที่ 7 ได้อีกสี่นอย มื้อวานนี้วันที่ 6 ก็ได้สี่ มื้อนี้ได้สี่ ได้ตัวเจาะนำ ผู้ใดเข้าตัวเจาะนำก็สิได้สองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าตัวเจาะก็ได้สองเด้ง ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ทางเอฟซีผู้ใดเข้ามาก็สิได้ค่ากับข้าวกันทุกคู่ทุกคนเลยที่เนาะ เสียค่ากับข้าวเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเข้าทุกนอย เฮดังๆเด้อมื้ออื่นเด้อ คอมเมนต์ให้เห็นแหน่ เอา บัดนี้วันที่ 8 เด้อ บัดนี้เบิ่งวันที่ 8 เฮาคือเก่านั่นล่ะ แชมป์ก็ต้องเป็นแชมป์คือเก่า ฮานอยวันที่ 8 พฤษภา เดี๋ยวนี้ก็เอาหน่อยตัวลงกว่าเก่าแล้วล่ะพี่น้อง มันพยายามคัดให้ดีที่สุด มันสิเหลือสามเหลือสองไปก็บ่จัก เหลือสองเหลือสามนี่แหละ เอาสี่เอาหกนี่ละพอดีเนาะ หกตัว หกตัว ห้าตัว เจ็ดตัวอยู่นี่ละ เอา ฮานอยเฉพาะกิจเริ่มตัวเริ่ม จับคู่ 45 45 93 93 95 95 395 93 95 34 34 34 8 34 38 38 แล้วก็ 85 85 วิ่ง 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 4 5 4 5 วิ่ง วิ่ง 4 5 กลมเด่น 4 5 รอง 85 รอง 85 พิเศษ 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 จับคู่ 34 34 34 65 65 65 69 69 41 41 92 92 82 วิ่ง วิ่ง 3 4 3 4 3 4 วิ่ง ผมเด่น 3 4 รอง 4 1 โอ้ มื้ออื่นมีลาวพัฒนานำตัวนี่ รวยสองอย่างตัวนี้ วันที่ 8 นี่ สามอย่างตัว ทั้งลาวรายวัน ทั้งฮานอย ทั้งลาวพัฒนา วันที่ 8 ลืมว่ามันบ่ทันฮอดลาว ปกติ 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 จับคู่ 81 81 81 36 36 36 30 30 30 09 09 87 87 93 93 วิ่ง วิ่ง 8 1 วิ่ง 8 1 8 1 วิ่ง กลมเด่น 8 1 รอง 8 7 VIP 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 67 67 56 56 56 63 63 61 61 61 17 17 72 72 วิ่ง วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง 6 7 วิ่ง กลมเด่น 6 7 รอง 6 1 063 091 77 58 แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน แคปหน้าจอ วันที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้ออื่น มื้อนี้วันที่ 7 กะสมหวังไปแล้วล่ะ ได้สี่น้อย มีแตกอีกต่างหาก แตกตัวจออีกสองน้อย เขาหลุดสี่น้อย มื้อนี้วันที่ 8 พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจจับไปเลย บ่เว้าหลายยายห่าง จัดให้แล้ว จับคู่ 45 93 95 34 38 85 วิ่ง 45 กลมเน้น 45 รอง 85 พิเศษ 34 65 69 41 92 82 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 41 ปกติ จับคู่ 81 36 30 09 87 93 วิ่ง 81 กลมเด่น 81 รอง 87 VIP จับคู่ 67 56 63 61 17 72 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 61 เอา ไผเข้ามาแล้วกะแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อ หยอดไลค์หยอดแชร์ให้ปู่แน่ เป็นกำลังใจให้ปู่แน่ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ หยอดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือกำลังใจนั่นแหละพี่น้อง พอได้แชร์ให้แน่ จกกดยกโป้ให้แน่ สิหลายๆ แน่ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดฮานอยลาวรัฐบาล จัดให้พี่น้องเนาะ ไผเข้ามาแล้วก็ให้ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ ทุกคู่ทุกคน มื้อวันที่ 8 ให้โชคให้หมานกันทุกคน เงินทองไหลมาเทมา บ่ให้เจ็บบ่ให้จนกันเด้อ ได้ค่ากับข้าวกับน้ำ ถ้าได้หลายก็หยอดกระปุกไว้ เก็บไว้ ถ้าออกป้ายแดงปีใหม่ ปี 67 เด้อพี่น้องเด้อ ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคๆ หมานๆ พ้อกันใหม่มื้ออื่น สวัสดี